มาส่องใจคนคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้นะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขายังรู้สึกถึงคุณอยู่ไหม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง และความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยถ้าถามถึงความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คือเรียกได้ว่าคิดถึงมากอะเป็นความคิดถึงแบบรู้สึก ผิดรู้สึกแล้วว่าตัวเองได้ทำผิดไปนะคะ แล้วเรียกได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ดีๆก็จบกันแบบกระทันหันแบบว่า เพิ่งจะคุยกันดีๆก็จบกันไปใช่ไหม เพราะตอนนี้คือเขามีความรู้สึกว่ามีความกังวลนะคะ มีความคิดมากคิดหนักในหัวสมองเขามากเลยว่า เขาทำอะไรลงไป อยู่ดีๆ คือเขาปล่อยคุณไปได้ยังไง ทั้งๆที่ตอนนี้เขาก็รู้ตัวแล้วว่าคือใจเขามีแต่คุณ ในตอนนั้นเหมือนเขาจะรู้สึกว่า ไม่มีคุณเนี่ยเขาก็คงแบบ มีคนอื่นเข้ามานะคะ เขาคง อาจจะยังไม่ได้รู้สึก รักหรือชอบอะไรคุณ ในความคิดเขานะ แต่พอเขาได้เงียบได้หายไปเนี่ย คือทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยคุณก็เป็นฝ่าย ส่งข้อความเป็นฝ่ายทักหาเขาโทรหาเขานะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยแหละที่จะนิ่งเงียบไปในสายลมเลยนะคะ แต่ในตอนนี้กลับเป็นเขาค่ะที่อยากจะกลับมา อยากจะสื่อสาร อยากจะติดต่อมาหาค่ะ แต่ว่า คุณเนี่ย เป็น Queen of Swords ไปแล้ว คุณตั้งดาบแล้ว แล้วดูสิ Queen of Swords ตัดสินใจเดท ตัดสินใจจบแล้วค่ะ คือไม่รอ ไม่ต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เขาเองเนี่ยน่าจะ พิมพ์ข้อความ นี่เห็นไหม เป็นการเขียนจดหมายเหมือนกันพิมพ์ข้อความมานะ แต่ไม่กล้าส่ง บางทีพิมพ์ไว้แล้วแต่แบบลบทิ้ง คือ ดูตัวคุณแบบว่า เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขากลัวมากเลย เพราะตอนนี้คือตัวคุณจบ กับความรักความรู้สึกที่มีต่อเขาไปหมดแล้วอะ แล้วคุณมุ่งเน้นไปแต่กับหน้าที่การงานของคุณนะ บางคนนะคะที่ก็กำลังจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยอะในโลกออนไลน์เนาะ หรือไม่ก็ มีความสามารถ ในด้านต่างๆมากมายเลย และตัวเขาเนี่ยคือเพิ่งสำนึกได้ค่ะว่า การที่จบกับคุณไปแล้วคิดว่าน่าจะมีคนอื่นที่ดีกว่า ไปหาคนอื่นเห็นไหมสี่ถ้วย พยายามไปหาคนอื่นหรือมีใครต่อใครพยายามเข้ามาในชีวิตเขาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าคุณน่ะ เขาอะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีตัวเลือกเยอะเนาะ มีเยอะค่ะ คนที่อยู่ข้างกายเขา แต่ไม่มีใครที่จะเข้าไปในหัวใจเขาได้เลยเห็นไหม เขากลับมองออกไปทางหน้าต่าง มองออกหาใครบางคนที่ ไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ใครบางคนที่อยู่ไกลกันแล้ว ตอนนี้คุณและเขาน่าจะห่างกันด้วยเนาะ เพราะ The World 9ดาบ ใครบางคนที่เขารู้สึกว่า เป็นคนที่ดีที่สุดอะกว่า ในบรรดาตัวเลือกที่เขามีทั้งหมด เขาเคยมีคนมาให้เลือกมากมาย แต่ไม่มีใครที่ จะเหมือนคุณได้เลยค่ะในตอนนี้ และในความคิดของเขานี่ก็คือแบบ รู้สึกผิด รู้สึก เรียกได้ว่า โมโหตัวเองมาก ทำอะไรลงไปคือปล่อยคนที่ดีที่สุดไปได้ยังไง ในตอนนี้ก็มีแต่ความคิดมากคิดหนักมากเลยค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากจะส่งข้อความหาแต่ก็ไม่กล้า คือ คุณตั้งดาบใส่แล้วอะ มีดูสิ มีทั้งดาบ มีทั้งเคียวเลย บางคนนี่คือแบบว่าน่าจะแบบ แต่ส่วนใหญ่เนาะ คุณน่าจะมุ่งเน้นไปทางเรื่องการงานมากกว่า มันทำให้คุณดูโดดเด่นในสังคมด้วย The Star เนี่ยบางคนก็ดูโดดเด่นในสายหน้าที่การงานของคุณเลยนะคะ ถ้า จะบอกว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไง พังค่ะ พังมาก ถึงแม้จะมีคนข้างกายแต่ก็ไม่มีใครดีเท่าคุณเลยตอนนี้นะคะ จากจะกลับมาค่ะ แต่ ดูสิ ใจเขาก็ยังไม่กล้าพอ ใจไม่กล้าพอที่จะกลับมาแล้วก็มีความกลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา ก็คงจะ อีกสักพักหนึ่งนะเนาะ หรือไม่ก็เดี๋ยวต้องดู ตอนต่อไปว่า เขาจะกลับเข้ามาหาคุณ ได้หรือไม่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ